มีความคิดว่า เอ้ย ไอสิ่งที่เราซื้อมาเนี่ย มันน่าจะแบบว่าถ่ายทอดให้คนอื่นเห็นว่า เอ้ย เรามีอะไรบ้าง อ่า มีตัวไหนบ้างเผื่อคนที่เขาไม่มีเขาจะได้มาเห็น
อืม
ก็เลยมาคิดว่า เออ วันหนึ่งถ้าเกิดเอาของที่ตัวเองมีเนี่ยมาโชว์เนี่ย เออ จะเป็นยังไง
อื
จะแบบว่าว้าวขนาดไหน
ม ร้าน Model and Gallery เนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตรงข้ามกับมอรังสิตใต้ตึกหอพักแวนด้าเพสครับ
งั้นก่อนอื่นเลยก็อยากจะถามว่าพี่เล้งเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นนักสะสมหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าเป็นพ่อค้าตั้งแต่แรกเลย
ก็ตอนแรกที่เริ่มสะสมคือจะมีแค่พวก Iron Man ที่สะสมแรกๆ แล้วพอหลังๆมาคือก็ซื้อมาเรื่อยๆ ซื้อจนเก็บแล้วไม่มีที่เก็บ มีความคิดว่า เอ้ย ไอสิ่งที่เราซื้อมาเนี่ย มันน่าจะแบบว่าถ่ายทอดให้คนอื่นเห็นว่า เอ้ย เรามีอะไรบ้าง อ่า มีตัวไหนบ้างเผื่อคนที่เขาไม่มีเขาจะได้มาเห็น
อืม
ก็เลยมาคิดว่า เออ วันหนึ่งถ้าเกิดเอาของที่ตัวเองมีเนี่ยมาโชว์เนี่ย เออ จะเป็นยังไง จะแบบว่าว้าวขนาดไหน
อืม ก็คือเปิดร้านเพื่อโชว์เลย
ใช่ แล้วก็พอเราเปิดร้านเสร็จปุ๊บ ไม่ใช่หนึ่งต่อหกละ กลายเป็นว่ามา up scale
อ่า
กลายเป็นว่ามีทั้งหนึ่งต่อสี่ เริ่มมาเป็นงานปั้น มีของเก่าที่ที่เราซื้อมาแล้วก็อยากจะเอามาวางไว้ตามในร้านให้ทุกคนได้ดู ก็เลยเอาของที่ซื้อมาเนี่ยค่อยๆประกอบประกอบแล้วก็มาใส่
อืม
ตามตู้
พอพี่เล้งบอกว่าบางชิ้นเป็นของสะสมของตัวเองแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนอยากได้หรืออยากขอรับไปดูแลต่ออะไรอย่างเงี้ย พี่จะปล่อยไหม
อย่างที่บอกคือมันก็เสียดายนะว่าโหเราอุตส่าห์สะสมมาหลายๆปี
ครับ
แล้วพอเวลาเราขายให้คนอื่นเขาเนี่ย แล้วเรามีความรู้สึกว่า เอ้ย เราอยากได้กลับคืนมา มันจะเสียดายว่า เอ้ย อาจจะหาไม่ได้แล้ว แล้วก็อาจจะหาแบบว่าสภาพที่เราอ่ะเก็บมาอย่างดี
อืม
ก็อาจจะได้สภาพที่มันด้อยกว่าเราอะไรประมาณนี้
อื
ก็เลยมีความคิดว่าไม่อยากจะขายอ่ะ
ม อื
อยากจะเก็บ
ม ในทางกลับกันถ้ามีคนที่ยังมีของที่พี่เล้งไม่มีอ่ะ เช่นคอลเลกชันเนี้ย
อ่าครับ
ผมมีตัวนี้เอามาปล่อยคุณ แต่ว่าราคาอาจจะไม่ได้ถูกนะ
อ่าครับ
พี่เล้งมองตรงนี้ว่าไง
ก็คิดอยู่ถ้าเกิดมีตัวไหนที่มันโดนเนี่ย อ่า เราก็อาจจะซื้อ
ก็เรียกได้ว่าเปิดร้านเพื่อทั้งเติมเต็มความฝันของตัวเอง
อ่าใช่
แล้วก็เพื่ออยากแบ่งปันให้นักสะสมคนอื่นๆหรือนักสะสมรุ่นใหม่เนี่ยมาเห็นว่าถ้าเขาอยากจะเก็บคอลเลกชันนี้หรือลายนี้เนี่ยเขาควรจะเก็บไปในแนวทางไหน
อ่าใช่ มาเห็น อ่าเห็น
ซึ่งร้านตอนนี้มีกี่โซนครับพี่เล้ง
สองห้องนะครับ สามารถที่จะดูได้ห้องนี้แล้วก็อีกห้องหนึ่ง
ตอนนี้ในในร้านเราจะเห็นทั้ง Mask Rider Marvel ดี ซี งานปั้นต่างๆจากพวก
ครับ
Dragon Ball หรือว่าการ์ตูนต่างๆอะไรเงี้ย
อ่า
มีลายไหนที่รู้สึกว่ายังอยากนำมาเติมเต็มในร้านนี้
จริงๆอยากจะจะมีพวกลายดิจิมอน แล้วก็พวกอ่านารูโตะนารูโตะนี่ก็จริงๆอ่ะมีแต่ว่าคือมีน้อย
อื
แล้วก็ One Piece ขาดอยู่สามลาย
ม ครับผมซึ่งส่วนใหญ่ถ้าถ้าดูจากสไตล์ร้านของพี่เล้งแล้วเนี่ยก็เดาว่าคงจะเป็นพวกงานปั้นต่างๆเนาะเพราะว่าพวกนารูโตะพวกวันพีซอะไรอย่างเงี้ยมีค่อนข้างมาก
อาครับ ใช่ อา ครับ
ทีเนี้ยมันก็จะเดี๋ยวบางคนจะดราม่าก็คืองานปั้นอ่ะบางทีมันก็มีทั้งถูกลิขสิทธิ์ไม่ถูกลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย
อาๆอาใช่ ๆ
พี่เล้งมองการเก็บสะสมของแบบนี้ยังไงบ้าง
มัน
แบบว่า
มันอยู่ที่การชอบ อยู่ที่เราเนี่ยจะเลือกลายไหนมากกว่า ว่าจริง ๆ อะ ของที่มันไม่ลิขสิทธิ์อะ มันก็สวยเหมือนกัน
ในเรื่องของการดูแลรักษาพอมีของมากขนาดเนี้ย
อ๋อโอเค ครับ
ทั้งเรื่องการทำความสะอาดทั้งเรื่องการซ่อมแซมหรือว่าการดูระบบไฟหรืออะไรที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ยพี่เล้งมีวิธีการดูแลยังไง
อาโอเค อา จริงตรงเนี้ยมีคนถามเหมือนกันนะ ที่ในกลุ่มไอ้ Hot Toys Marketing อะ ถ้าเกิดเราเล่นอะ มันก็จะเหมือนสึกไปตามสภาพที่เราเล่น แต่ถ้าเกิดเราไม่เล่น เราเอามาเหมือนให้มันยืนตัวตรง มันจะอยู่สภาพนั้นน่ะได้นานมาก ไม่ว่าจะ สิบยี่สิบ ปีอยู่ได้ จะไม่มีการลอก
อืม
จะไม่มีการหลุดเหลิดอะไร นอกจากว่าถ้าเราจะไปโดนหรือว่าไปบิดอะไรพวกนี้จะเป็นแน่นอน
อืม
แต่ถ้าเกิดชุดผ้าจริงๆนะ ที่ไม่มีไอ้พวกหนังอะไรพวกเนี้ย คุณสามารถเล่นได้หมดเลย คุณจะ จะหมุนแขนกี่รอบก็ได้ คุณจะหมุนขา คุณจะขยับได้หมด
ถ้าเกิดว่าเขาเก็บสะสมรายเดียวกันแล้วมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาสามารถทักมาปรึกษาหรือว่าให้พี่เล้งช่วยหาคนซ่อมแซมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
อา ได้ครับ ผมเคยเอาของไอ้ที่มันมีเสียหายเนี่ย บางตัวที่แบบว่าหนังลอกอะไรพวกเนี้ย ก็มีไปส่งทางที่ผมรู้จักก็มีเหมือนกัน มีแนะนำให้เหมือนกัน
พี่เล้งเก็บกล่องยังไง
ก็ โอ้โฮ เอา เอาตรงๆเนี่ย ของ ของผมเนี่ยมีโรงงานอยู่
อ
แต่ว่าก็คือโชคดีว่าที่โรงงานเนี่ยมันมีหลายชั้น
ื ม
อ่า แล้วของไอ้พวกกล่องเกิ่งเนี่ย เอาไปเก็บชั้นบนสุด แล้วชั้นบนสุดเนี่ย ตอนแรกนะที่ยังไม่ต่อเติมนะ เก็บไว้ในห้องนอน
<laughs>
แล้วห้องนอนก็ ก็ไปไว้ แล้วก็มีที่ต่อเติมอีก รู้สึกว่า สาม ห้องก็เป็นห้องเก็บของหมดเลยตอนนี้
อืม แทบไม่ได้นอนกันเลยเนาะยิ่งนักสะสมนี่คือพวกกันดั้มอะไรอย่างเงี้ยที่กล่องมันใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ้โหคือบางที่
อาใช่ๆอา ใชๆอืม
คือรกเต็มบ้านเลยแต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เก็บไว้เพราะว่ากล่องของแต่ละลายมันก็จะมีลักษณะของการดีไซน์หรือว่าการวางด้วยกันแล้วมันสวยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา ใช่ อา เสริมนิดหนึ่งคือ กล่องเนี่ยคือมันก็มีคุณค่าเหมือนกัน
อ่า
ถ้าเกิดสมมุติวันหนึ่งเราเบื่อเนี่ย แล้วเราจะขายของเนี่ย แต่เราไม่มีกล่องน้ำตาล
อืม
แล้วราคาเนี่ยมูลค่ามันก็จะต่ำลง คนไม่ซีเรียสนะ โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเจอคนซีเรียสอะ เขาจะกดราคาทันทีเลย
อ่าก็ใช้ประสบการณ์เอาแล้วกันเนาะในการจะปล่อยของอะไรอย่างเงี้ยแล้วอันนี้เป็นหนึ่งในประเด็นที่เวลาช่องเราพูดคุยกันนะมักจะถามกันสุดท้ายแล้วพี่เล้งคิดจะเก็บของเหล่านี้ไปถึงเมื่อไหร่
ใช่ อา ก็ตอนนี้พูดตรงๆคืออายุก็เยอะแล้วเหมือนกัน ก็ สามสิบเจ็ด แล้ว ก็คิดว่าถ้าเกิดเก็บจริงๆอ่ะ แต่ตอนนี้ต้องบอกคือพวกของเขิงเนี่ยไม่ได้ซื้อแล้ว จะเป็นเฉพาะที่ pre-order ที่ลูกค้า pre แต่นอกจากว่าจะมีลูกค้าที่เขาเท
อื
อ่า อันเนี้ยคือปัญหา
ม
คือเราจะต้องมาเหมือนว่ารับภาระ แล้วบางอันอย่างเนี้ยคือมันก็ขายไม่ออก
อืม
เสร็จแล้วขายไม่ออกปุ๊บเราก็ต้องเก็บ
ครับ
<chuckles> มันก็เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเราซื้อโดยปริยายประมาณนั้น
อืม โดนบังคับซื้อนั่นเอง
ใช่ แล้วของคืออย่างที่บอกถ้าเกิดเขาเทตัวที่มันเขาเล่นกันเนี่ยโอเคมันขายออก
อืมๆ ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาเทตัวที่ไม่เล่นกันเนี่ย คนเจ็บนะก็คือ
<chuckles>
คือพ่อค้าใช่
อืม โอเค แล้ว แล้วใน part ที่เป็นแบบส่วนตัวที่แบบว่า อ่า ต้องซื้อเก็บเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังจะเก็บต่อไปเรื่อยๆไหม อย่างเช่นพวก Iron Man หรือไอ้มดแดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าเกิดถ้าเกิดพวกซื้อเองแบบนั้นคือจะแทบไม่มีเลยอะเอาตรงๆคือคือืต่างจากเมื่อก่อนอย่างที่บอกคือตอนที่ไม่ใช่เป็นพ่อค้าหรือตอนที่ยังไม่มีร้านอะเหมือนตอนนั้นอะไรออกเนี่ยเราซื้อหมดเลยพอเรามามีร้านปุ๊บเรามาโชว์ของมีนู่นมีนี่มันเหมือนกับว่ามันเติมเต็มอะมันทำให้ไม่อยากมีอะไรแล้วอะ
อ ม อืม
อย่างเนี้ยสมมุติเราอยู่ที่ร้านอะเราจะเห็นนะคือเราอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าคนที่ไปสะพานเหล็กนะคือเรามาดูมันก็เหมือนกับสะพานเหล็กอะ
อืมอืม อืมโดย feeling คือของจำนวนหนึ่งวางอยู่ในตู้
นึกออกใช่ไหมคือ ใช่ อ่า
และมีทางให้เดินเป็นแบบตอนลึกเนาะ
อ่า
เพราะว่าสะพานเหล็กก็จะคล้ายๆกันก็คือจะเป็นตอนลึกมากกว่า
เหมือนกันแล้วอย่างอย่างที่บอกคือของสะสมเนี่ยสะพานเหล็กเขาก็มีเยอะถูกไหมมีหลายรายถามว่าร้านนี้ก็เหมือนกัน
ครับ อืม
มันก็เหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่บอกคือผมไปสะพานเหล็กบ่อยพอมีร้านเลยปุ๊บคือมันไม่ต้องการแล้วอะ
อื
คือมันก็เหมือนมีอะไรเราก็ดูร้านของเราเองแล้วถามว่าร้านของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ด้อยกว่าสะพานเหล็ก
ม อืมอืม อืม
ถูกไหมเราก็มาดูเนี่ยเหมือนเนี่ยถ้าเราไปสะพานเหล็กเราก็เจอเนี่ยเหมือนตัวที่เรามีอ่ะ
บางที่เขาอาจจะมีการวางปนกับของหลายๆอย่างทำให้อาจจะแยกลำบาก
อ่าใช่
หรืออาจจะหาของยากนิดนึง
อ่า
แต่ว่ามาที่เนี่ยด้วยความที่แบ่งโซนครบเลยว่าอ่ะโซนนี้ของ
อืม
Mask Rider
ใช่ใช่
โซนนี้ของ ดี ซี Marvel อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็จะหาของได้ง่ายขึ้น แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนก้อนเดียวกันนะเนาะเวลาดู
อืม ใช่ใช่แล้วอย่างอย่างที่บอกคือเมื่อก่อนเนี่ยไปสะพานเหล็กบ่อยเพราะว่าอะไรหนึ่งคือไปเอาของให้ลูกค้าด้วยเนี่ยก็คือจะผูกพันแต่พอมาหลังๆเนี่ยแทบไม่ได้ไป
เดี๋ยวนี้ของเล่นก็คือทั้งเห็นภาพตัวอย่างจากออนไลน์ได้ทั้งสั่งก็คือสั่งออนไลน์ได้เหมือนกัน
อืม อ่าใช่
เพราะฉะนั้นแล้วแทบไม่ต้องไปจากร้านเลย
อ่า เพราะว่าเราเราก็สามารถดูในกลุ่มก็ได้
อืม
ใช่ไหมว่ามีอะไรพวกเนี้ย
อืม โอเค
เหมือนเปิด pre-order เนี่ยเราก็ดูในกลุ่มก็ได้ใครขายในกลุ่มเราก็แค่คุยในกลุ่ม
อ่ะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยผมอาจจะยังไม่พร้อมที่จะซื้อแต่แค่อยากแวะมาร้านเพื่อแบบดูแนวทางหรือดูคอลเลกชันหรือพูดคุยกับพี่เล้งอะไรเงี้ยพี่เล้งยินดีไหม
อืม อ่าอ่า ได้ จริงตรงเนี้ยอ่าผมบอกทุกครั้งนะว่าเอออยากให้มากันเยอะๆเพราะหนึ่งคือผมเชื่อว่าบางสิ่งที่เขาไม่เห็นแต่เขามาดูร้านผมเนี่ยเขาจะว้าวทันทีปทุมธานีมันก็มีมีของมีโมเดลนะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่กทมอย่างเดียวนะ
ร้านละแวกรังสิตอ่ะก็อาจก็ยอมรับว่าอาจจะยังรู้จักไม่เยอะ มันก็จะมีร้านพวกโมเดลทอยกันดั้มที่อาจจะยังมีแค่สองสามร้านกระจายกระจายกันอยู่
อ่าอ่าใช่ อืมอืมอืม
ซึ่งก็อยากให้ร้านของพี่เล้งเป็นหนึ่งในทางเลือกที่
อ่า
ใครอยากจะเก็บงานแบบงานปั้นงานหนึ่งต่อหกหรือว่างาน
ใช่
ซี เอส เอ็ม ดี เอ็กซ์ ต่างๆเนี่ยลองมาแวะกันได้เนาะ
อืม
เพราะว่าถ้าคุณอยากได้ของอยู่แล้วอ่ะ
อื
มาที่เนี่ยหาง่ายแน่นอน
มาที่เนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อ
อืม
ก็เหมือนเราไปสะพานเหล็ก
อืม
ไม่จำเป็นต้องซื้อเราก็ไปดูคนที่แบบว่ามีแผนไว้ว่าเอ้ยเราอยากได้ตัวนี้ว่ะแต่เราไม่เห็นของจริงอ่ะ
อืมอืมอืม
เราก็สามารถที่จะมาดูได้เออเนี่ยตัวเนี้ยมันสวยจริงๆนะหรือว่าตัวไหนที่แบบว่าเอ้ยโหแม่งเห็นแต่ในเน็ตว่ะ
อืม
ไม่เห็นของจริงเนี่ยมาดูได้เลยสมมุติตัวนี้เราสามารถซื้อไหวก็ซื้อแต่ก็เราซื้อไม่ไหวก็บางทีก็เหมือนเก็บเงินอ่ะก็ค่อยๆซื้อก็ได้อ่าไม่จำเป็นแบืบว่าต้องซื้อมาทีเยอะๆเยอะๆเอาแบบที่เราชอบจริงๆดีกว่า
อ ม ใครสนใจที่จะมาเยี่ยมชมหรือว่านัดหมายเข้ามาพูดคุยกับพี่เล้งหรือสั่ง pre-order ยังไงเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เล้งมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง GojiGod ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ